ดู มันใกล้กำลังจะถึงเวลาแล้ว อีกแค่1 นาที จะตี 2แล้ว อ๋อ ผมไม่เคยมาถึงกิจกรรมนี้ และการเล่นของผมครั้งแรก มันก็คือ กิจกรรมนี้แหละ แต่ว่าผมมาเล่นไม่ทัน ผมไม่รู้อะผมไม่รู้เลย ผมเป็นผู้เล่นใหม่อะผมเพิ่งเล่นได้ประมาณ ตั้งแต่ตอนอัปเดตตอนวันที่ 4ประมาณ 4โอ้ยโอ้ยอะไรลูกมีความสุขซีน กำลังติ๊ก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  Fuse Machine ทำไม อ้าว เอาออก แม่งทุบดื้อๆอย่างนี้เลย แล้วเขาก็เลื่อนเอามาใหม่ เฮ้ยเอาไปดื้ออย่างนี้เหรอ อะไรอะ อะไรอะ <gasps> ครับ Machine แล้วไงต่อ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เขาชื่ออะไรวะ แอดมินเขาชื่ออะไรลืมละ ไอตัวนี้กูมียังวะ กาแล็กซี่ ซื้อไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยขาย Strawberry Farming Jack ครับ you get weekend น่าจะหมายถึงอาทิตย์ที่ดี อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ดี มั้ง กูก็ไม่เก่งอีกซะด้วย ที่อัปเดต Craft Machine 20เขาอัปเดต Craft Machine มา กูแบบว่า กูอ่านไม่ออกอ่ะ กูจับใจความได้นิดนึงอ่ะ โอ้โหสวยสวยโอ้ โอ้ อู้อู้โอ้ โอ้ ตายทั้งเป็น เสียเงินทองไม่ตาย หากจะหามันคงไม่สาย อู้ทาโก้ แล้วทำไมแล้วยังไงต่อ ไม่มีตัวดีเลย โม้จังวะ แอดมินแม่งขี้โม้อ่ะ ขี้โม้ ขี้โม้ทำไมอ่ะ ไปดูข้างบนดิ โอ้ยเอวกูเด้งอ๋อ sorry Roblox in having server ทำไมวะ มันแบบว่าเซิร์ฟเวอร์พังเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้นก ไอ้นกจิ๋วติดทาโก้ แต่เรามีแล้วล่ะ สายลุง กูเก็บมาหลายครั้งแล้ว นี่ไง เห็นปะ ฟอร์รีกูล่ะ เดี๋ยวกูอยากได้ตัวโหดมึงเข้าใจไหมแอดมินจำชื่อมึงไม่ได้ ไอ เรียกมาเลยดีกว่า ไอตัวแดงตาแมงมุมโอ้ยาวไป ไอตาแมงมุมแล้วกัน World Craft Machine 30 นาที คืออะไรตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เหรอ หรือใช้ได้แล้ว เฮ้ย ต้องค้าตอนนี้เลยเหรอ เอ้าไอ้หอก แล้วกูเอาตัวไปรหัสรองหมด โอ้โห แม่งเอ้ย ผมว่าในระหว่างถ่ายคลิปอยู่อะ แม่ง ถ้าเข้ารหัสรองแม่งเด้งแน่นอนเลย โอ้ชิปเป่ง ไหน เฮ้ย อะไรอะ คิดทำอะไรน่ะ โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งใช้อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ได้อยู่แค่30 นาที มันอยู่ได้นานอยู่แหละ โอ้ย ตัวอะไร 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 เห็นตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ไม่เห็นมีเนี่ยคูณ4บ้านป้าเองอ่ะ ไหนวะแอดมินโมจังวะ แมงมุมไปไหนกันหมดน่ะ เปิดเสียงนิดนึงแล้วกัน ไหนวะคูณ4ตรงไหนวะเฮ้ยแอดมิน โอ้ เหลือ12 นาทีแล้วเนี่ยไม่เห็นมาตัวเนี่ย โอ้ยโอ้ย ตอนนี้คนเล่นน่าจะ10 กว่าล้านอะ แต่กูไม่ออกไปดูหรอก พลาดอัปเดตเล่นแน่ Roblox Stop Dying อะไร
Piccione macchina.
โอ้ my god ยิงมายิงมายิงมา ตีฐานแล้วเยอะ เขาบอกว่าต้องรอก่อน โอ้แล้วดูดิอ๋อ my god อะ มึงเห็นไหม อุ้ยมีเพลงด้วย
Lucky Block.
มีเพลงอันนั้นอ่ะเพลงแมวบินอ่ะ จะติดลิขสิทธิ์วะ เบาหน่อย เฮ้ย ไอ้เฮียกูขะซื้อไม่ได้กูขอร้องมึงกวนตีนกูปะเนี่ย
Piccione macchina.
โอเคจังหวะนี้แหละมึงไม่ให้กูติดสถานะหอกเลยเหรอโอ้อะไรวะ บ้านนี้มีมายังเอายังเอา มึงติดสิติดเลย เฮ้ยอันนั้น มันหมูปะวะ ไอ้เหี้ย
Lucky Block.
โอ้โห เฮ้ยมึงอย่ามืดบ่อยดิโอ้โห ลาลาบรืบรือปะตะปิมตะละเลตะละลา ปะตะปิมตะละเลตะละลาโอ้ สวมหน้าน้องไม่เข้าเล่น <laughs> คือน้องสาวผมแม่งชอบเพลงนี้จัดอะ ไม่มีตัวดีเลยวะ เฮ้ยตัวอะไรโอ้โห ดิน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 ดุนอ๋อโอ้ดิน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 ดุนเหรอเขาจะว่า โอกาเลแล้วก็โอกาลา อุ้ย มึงติดเยอะๆกูขอร้องมี38,000โอ้ยกระจอกนี่นี่นี่โอดินดินดินดุนโอ้ติดเยอะติดเยอะขอร้อง อุ้ยติดไฟอ๋อ400,000ว่ะ ติดปูติดไรติดเถอะ ติดเยอะๆไอ้ชิ้นนี้ช่างแม่ง แค่ระดับอันนี้เอง ติดอีกติดอีกขอร้องจะแล้วไอ้เหี้ย
O din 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 dun.
ซื้อแม่งไอ้ เหี้ย โอ้ดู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 ของฉัน ไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ ต้องซื้อวะ มีแล้วช่างเถอะ โอ้ดินดินดินในร่องดุนอ่ะอ๋อโอ้ยมันหนีบกูทำไมอ่ะ เชี่ยนี่มันการเล่น แบบว่าช่วงอัปเดตแรกของผมเลยเนี่ยพี่ตื่นเต้นอ่ะอ๋อหัวใจไม่จะทะลุออกจากอกแล้วอ่ะ ฉันรอเวลานี้มานาน แม่งลืมในตอนวันที่4ตอนเล่นครั้งแรกแบบไม่รู้ไงว่าโอ้แม่งกดเล่น ไอ้ พูดเดี๋ยววะ ไอ้กระเจียว ไม่มีตัวแล้วหรอ หมดโอ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยบ้านแอดมินไอ้เชี่ย ชิบหายแล้ว ถ้าเกิดตัวดีมาอ่ะพยายามดูทั้งคู่แล้วกัน กูรู้ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้อง นี่ตัวนี้โหดสุด202,000นี่225,000อุ้ย
Pakramat Mamat.
มันยังไม่โหลดอ่ะ แต่ต้องรีบแล้วคนดู อ้าวแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยนู่นไง ถ้าไม่รีบตอนนี้แล้วจะรีบตอนไหนอุ้ยทาโก้ อุ้ยทาโก้ติดนี่ด้วย ต้องเอาอะไรดีก่อนดีวะ ว่าเอาทาโก้ดีกว่า มึงติดอะไรหน่อยติดอะไรหน่อย มีอะไรให้ติดไหมวะ มีหาอะไรละ ซื้อไป แล้ว ก็รีบวิ่งไปข้างบน
Lucky Block.
ไปบ้านนี้มีจะปิดแล้วบ้านนี้มีจะปิดแล้ว 1,500,000 200,000 ตัวนี้200,000 215,000นี่ตัวนี้ดีกว่า
Breste patipum.
เฮ้ยตัว กูพลาดตัวอะไรวะไม่น่าพลาดหรอกมั้ง โอ้ก็กูดวงซวยอยู่แล้วไม่มาหรอกแล้วบ้านกูงงมากตัวเองบ้านกูอย่างใกล้บ้านแอดมินเลยเนี่ย มึงก็ชอบเดินไปนี่เดี๋ยวกูอดได้ของเลยเม็ดทองเอ้ย ไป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 ด่วนด่วน ด่วนจีไปสดีจ่าเลยจ้า ไม่มีโอกาสแล้ว ต้องตอนนี้เท่านั้น
Breste patipum.
ไม่ได้มีจะปิดแล้ว ไอ้เหี้ยหายไปตอนตอนเลย แล้วมันคูณ4จริงปะเนี่ยกูถามจริงเอากูติดโอ้ โอ้โห อุ้ยกูยังสนุกไม่สุดเลยอะ ตุงตุงตุงซาอูตุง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 ตาลูดินดินดินดุน โอกาเลโอกาลาโอคาลุนโอคาลุน ดาเดดบบิมบัมบมบิมบัมบมบิมบัมบมบมอันนั้นมันมัดปะวะ เฮ้ยถามจริงจะไม่ให้เลยเหรอ มันก็ได้แค่2ตัวเนี้ยโอ้โห ไอตัวนั้นก็ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ร่างเดมอนกูอยากได้ยังวะ เดี๋ยวค่อยขายนะ ซื้อมาก่อน
Cavallo virtuoso.
อะไรโรบอกฟลิฟิกไม่ต้องพูดมากมึงแจกมาตีตายแมงมุม เธอคนไหนอีกฉันอีกคนน่ะ โอ้ นึกว่าจะแจกเยอะแจกแค่นี้เองเหรอ นี่ก็ได้แล้วแม่งกากกับตาลาเล่ตาลาล่าอีกขายแม่งทิ้งอะ อะไร ไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรเลย นี่หรออัปเดตนี่หรอ มีทางลับอะไรอีกไหม เผื่อแอดมินมันใส่หำอะไรอีก แล้วนี่คูณ4หรอไม่มีตัวหอกอะไรมาเลยโอ้ดวงกูแม่งจะกุดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ มีทางลงทางลับไหม บ้านแอดมินไม่ก็ไปแล้ว ไปเร็วจังไอ้หอก โอ้จะหมด4 นาทีแล้วคูณ4อ่ะ ขอร้องแหละแอดมิน ไม่มีทางลงทางลับอะไรเลยวะ ไหนตัวไหนล้านกว่าที่เราเอามาได้ อุ้ยติดไฟว่ะ ตัวไหนล้านกว่าไอ้ตัวนี้ล้าน นี่ไงตัวมันล่องหนน่ะ ล้านห้า โอ้โหเกลือมาเน้นๆเลยว่ะเค็มเกิน กูจะเป็น โรคตับอยู่แล้วเนี่ย โรคไตวะ อุ้ย นั่นมัน อะไรน่ะ มันคือ เจฟคาบาคาราบะโอ้ยกูไม่เอาหรอก แต่มันติดอันนี้นะเว้ย
Cocofanto elefante. Chef Crabracadabra.
โอ้ย คงทวยทนวยคงควยเอ้ยกูพูดเลยไอ้ติดไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ชิ้นมันหลุดปาก ค่อยเซ็นเซอร์เอา
Pakramat Mamat.
อะไรตัวอะไร แม่งลงหน <laughs> มึงใส่ไอ้เหี้ยเน็ตช้าไปไม่ยังไม่โหลดไอ้เหี้ย อุ้ยติดว้าวติดเยอะติดเยอะ เอ้ยแล้วกูไม่ซื้อช้างอ่ะกูรออะไร สมหน้าแม่ไม่ติดโง่ โง่จริงควายไม่ติด เนี่ยมึงอย่าลืมซื้อนะเนี่ยเห็นไหม800,000เนี่ยอย่าลืมนะมึง แต่ความจริงช้างไม่โหดคนดูผมคิดไว้แล้ว ซื้อว่าแม่ง ไม่น่าติดแล้วนะมั้งแค่แคนดี้แล้วมันก็ไปละ
Pakramat Mamat.
จังหวะนี้ยังทำบูชาป่ะคนดู น่าจะต้องทำนะผมไม่มีเพื่อนไง ตุงตุงตุงซีตุส แค่นี้ยังหล่อแอดมิน ได้มานิดหน่อยเองว่ะ ติดโก 400,000 ถ้าติด candy มันจะคูณเท่าไหร่วะ โอ้โห กลายเป็นวันปกติแล้วอ่ะ candy จะหายแล้ว ขอร้องล่ะ ไม่นะแทนที่ฉันจะกดช้าง แล้วก็เอาไปผสมในนี้ใช่ไหม ตู้ machine กันบูโด อู้ตาลาเล่คาปูชิโน่ จะเป็นไอ้คาปูชิโน่อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวทำได้ใช่ไหม งั้นทำเลยไหม อันนี้ต้องใช้อะไร เก้าอี้ นี่คืออะไรอะ ทำให้ตัวมีสิทธิ์รุ้งมากขึ้นเหรอ ทำไมอัปเดตนี้มันดูง่ายๆวะ แจกแค่เนี้ย หิวตังเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมดูบีดีกูอยู่ตรงนี้นี่ โอ้โห คูณสี่หมดแล้วครับ กูได้มาแค่เนี้ย นี่เหรออัปเดต นี่เหรอ พระเจ้า เสียใจว่ะ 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 กูเปิดได้เลยเหรอ แล้วอัปเดตนี้ยังมีสถานะอื่นปะ นี่ยังมีสถานะนี้อยู่ เฮ้ย แต่เราก็ติดสถานะอยู่แล้วนี่ เปิดเลยกัน เปิดอ่ะ เปิดเลยแล้วกัน ไป ได้เป็น ไอ้เหี้ยโง่ ไม่มีอะไรนะ อันนี้คืออะไร เปิดเลยแล้วกัน ได้เป็นหอกอะไร ได้เป็น อุ้ย อ๋อ มันเป็นเวลากอดเหรอ โอ้โห ไม่แจก secret เลย ไหนซีคง secret อ่ะ ขอร้องล่ะ เออ ไม่มี secret เลยวะ เสียใจว่ะ ไม่แจก secret เลย ไม่ต้องถาม secret เพราะทีเด็ดอยู่ที่คาง ไม่ต้องถาม ทีเด็ดเพราะ secret อยู่ที่คางเออ โอ้แค่นี้เราคนดูไม่น่ามีแล้วล่ะ